Fortnite PS4 ซีซั่นเท่าไหร่ไม่รู้แต่ที่แน่ๆไม่มีการสร้างครับ ไปเร็วอยากยิง เฮ้ยคนคน โอ้ เอ้า โอ้ตรงนี้กูใช้ปืนกลดีกว่า เฮ้ยคนคนคน เดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึง
ส่วนใหญ่ก็ครับบล็อก
เอ้าอันนี้ไม่ใช่คนเหรอ อ๋อนั่นไง เจอแล้วคน แต่ซิดอีกแล้ว มันเล่น อาร์ พี จี เฮ้ยคนคน
เกมธรรมดาพวกใช่เกม
เฮ้ย เฮ้ย อ่า เออ
ที่ไม่บอก
เฮ้ย เฮ้ยมึงยิงกูให้โดนดิอ่ะกูให้มึงยิงเฮ้ย เฮ้ย แบกมึงไปทิ้งเอา ยังไม่ทันแบกเลยสัตว์เฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย เฮ้ย เอา เอาดิเอาดิ เอายิงยิงยิงมึงไม่ต้องโอ้โหมึงจะขับรถชนแบบมึงเล่น Free Fire หรือไง ไหน ไอ้เหี้ยแม่งขับรถชนนู่นนี่นั่นไปทั่วเลยไม่ยิงเลยไม่ลงมายิงเลยโคตรหลอนน่ะ ไหนวะ เพื่อนไม่แท็กอ่ะผมมองไม่เห็นครับ มั่วเลยจะสุดเยอะ เฮ้ยน็อกหนึ่งเว้ยเฮ้ยข้างบนข้างบน รถระเบิดตายนะมึง เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหสามตัวไอสัตว์สควอตหนึ่งสควอต สวยอะ เอ้ยยิงไม่โดนมันเล่นยากอ่ะ เออ พอโอ้โหปืนอะไรวะเนี่ยพอพอพอ ไม่ไม่ได้โทษปืนหรอกกูยิงไม่โดน ระยะไกลนี่ต้อง เอส เอ็ม จี
ไม่ได้โกง
โอ้ยพวกไอ้ กูเติมกระสุนต่อหน้าเขา เฮ้ยกูจะตาย เฮ้ย เฮ้ยไม่ ตาย เฮ้ยกูจะตาย เอาเออนั่นแหละเอากูจะโยนมันไปทิ้งเองเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> กูโยนมันทิ้งไอ้กูจะตาย กูเติมกระสุนโอ้โห กูเติมกระสุนน่ะกูเลยตายอ่ะ โอเค